เวทีหลังจากนั้นนักมวยเข้าเวทีบนเวทีให้เสือส่องดาวบรรยาย
เอาละครับ
คู่ต่อไปนะเตรียมตัวให้นะ
คู่ต่อไปเป็นตะวันฉายศิษย์นายกโกมลนะครับพบเพชรบุญหนาสอเทียนชัยเตรียมความพร้อมตามมาด้วยโตโน่ศูนย์กีฬาบ้านว่านพบพงนาคาโรงเรียนกีฬานครพนมเตรียมความพร้อมต่อด้วยเหนือเมฆศิษย์ผู้ใหญ่อุทัยพบแมกนัมปรินทร์มวยไทยเตรียมความพร้อม
ทีมงานนครพนมมารับนวมไปสวมเลย ทีมงานจากนครพนม หนองบัวลำพูก็รับไปแล้ว ขอนแก่นก็รับไปแล้วหนองคายรับไปแล้วนครพนมอยู่ไหน มารับนวมไปสวม
นี่นะครับทีมงานมุมแดงนี่จากมงคลเพชรนะครับค่ายใหญ่มาตรฐานจากสปป.ลาวนะครับซึ่ง มีนักมวยต่อยวันลุมพินีมากมายนะครับก็ มาดูนะครับค่ายนี้ ค่ายที่ได้ว่ามาแรงนะครับขอบคุณนะครับที่เกียรติชม นักมวยต่อยในวันนี้นะครับ
เอาเสือดูที่จอแก้วและบรรทูเวทีรอบอย่างดีจังมั่งนะ
ยกแรกนะครับมาดูนะครับคู่นี้โอ้เป็นมวยซ้ายด้วยกันนะครับท่านผู้ชมมุมแดงนี่เพชรฐจักรมงคลเพชรนะครับมุมน้ำเงินก้องอัคนีสอพลมา เอาละครับการันตีความสนุกให้แฟนบัตรมวยของเรานี่ถึง 7,000 บาทแน่นอนดูการชิง รางวัลถ้วยชนะเลิศนะครับถ้วยเกียรติยศของมวยยกปีสปป.ลาวคู่แรกนะครับเพชรจักรมงคลเพชรสายด้วย ก้อง อัคนีพยายามโต้ซ้ายเอาละครับซ้ายใครจะดีกว่าดูจังหวะของทางฝั่งเพชรจักร โดนหมัดจังหวะนี้เริ่มหนักๆแล้วนะครับเพชรจักรโอ้หมัดแข็งมาไปแล้วครับกรรมการสูงอัครเดช ดูนะครับดูไม่มีท่าทีจะลุกเลยครับ
เช็คดูฮะพี่เลี้ยงฮะ หนวดทองเอาน้ำเลย น้ำเลยฮะน้ำขอน้ำหน่อย
เพชรบุญ
คู่ต่อไปฮะอยู่ในสภาพที่พร้อมไปเลย
ตะวันฉายศิษย์นายกโกมลนะครับพบเพชรบุญหนาสอเทียนชัย
เอาละฮะ
นำไปก่อนแล้วครับ 1-0 นะครับ
เอา
สำหรับ